วิธีซ่อนสตอรี่ ไอ จี ไม่ให้เพื่อนบางคนเห็น สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าสตอรี่นะคะ ไม่ให้เพื่อนบางคนเห็นนั่นเองอ่าเวลาที่เราลงสตอรี่ไป เราก็สามารถที่จะเลือกที่จะซ่อนไม่ให้เพื่อนคนนั้นเห็นก็ได้นะคะ วิธีการง่ายๆก็คือให้เรากดเข้าไปที่สตอรี่ของคุณนะคะ แล้วก็กดเพิ่มสตอรี่ของคุณ จากนั้นให้ไปกดที่ฟันเฟืองตั้งค่าด้านบนซ้ายนะคะ จากนั้นคลิกที่สตอรี่ แล้วเลือกซ่อนสตอรี่จาก อันนี้ของเราขึ้นที่ศูนย์คนนะคะ ก็คือเราไม่ได้ซ่อนจากใครเลย สมมุตินะคะ เราจะซ่อนใครเราก็กดเลือกที่ กดเลือกได้เลยค่ะ เลือกตรงวงกลมนะคะ แบบนี้เป็นเครื่องหมายถูกแล้ว สมมุติว่าเราจะซ่อนเท่านี้เราก็กดเสร็จได้เลย เวลาที่เรา เวลาที่เราลงสตอรี่ ไอ จี เพื่อนสี่คนนี้ อันนี้มันขึ้นสี่คนแล้วนะคะ เพราะเราเลือกสี่คน อ่า เพื่อนสี่คนนี้ก็จะไม่สามารถเห็นสตอรี่ของเรานั่นเอง แต่เพื่อนคนอื่นๆก็ยังสามารถเห็นได้ปกตินะคะ วิธีการก็มีเท่านี้นะคะ แล้วก็กดกลับได้เลย แล้วก็กดที่เสร็จนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เวลาที่เราลงสตอรี่ไป เพื่อนสี่คนนั้นก็จะไม่เห็นสตอรี่ของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ